นี่ติคำนาง นี่ติ บักหูดผีบ้านที่ผัวเจ้า ปิดบังพ่อมาตั้งแต่โดนๆ ผู้จังซี่ติ
พ่อจ๋า สำหรับผู้ชายคนนั้นคำนางบ่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยพ่อ
เมื่อกี้เจ้าก็ยังอธิษฐานต่อพญาแถนอยู่ คันมันบ่แม่นพ่อบักเจตพล เจตพลมันสิไปได้จังได๋ เจตพล เอาซ้ำนี่แม่นบ่เอาพ่อ ฮะ เอาซ้ำนี่ติ
ก็ซ้ำนี่
คันสิเอาซ้ำนี่คำนาง หนีจากบ้านจากเมืองพ่อไปเลย จะไม่พ่อเห็นไหน ปัสนี ลูกสาวเจ้าเฮ็ดงามหนาครับพ่อ เว้าเอาลูกสาวเจ้า ข่อยบ่เว้านำแล้ว เอา
โอ้ย เฒ่าอันนี้มาเป็นจังซั่น
โอ้ย
ต้องให้ถิ่ม
บ่ซักบ่เตียบตะปูให้มันแล้วซะเนาะ
คือแม่นมื้อนั้นเฮาเมาเหล้าโพดติ องค์หญิงเฮาคือได้ผีบ้า
เจ้าสิเอาซ้ำนี่ติผัว คันเจ้าซ้ำนี่หนีเวียงจากวังกูไปเลย จ้างกูก็บ่เงิน บ่ได้อยู่เวียงอยู่วังกูก็อยู่ป่าก็ได้
พอมาจากกาสีหนีจากถิ่นไปแสนไกล ไปอย่ากลับคืนมา อีพ่อจากคำ คำนางเอ๋ย ย่านลูกชายหนีไกลกาใจคำนางคิดบ่ออก ผู้ปะแหลมหมอกจำมาตำเข้าใส่เรือ เจตพลแม่เอ๋ย ให้เจ้ามาลาไทยไหว้แม่ใหญ่สะทุนหัว
อีพ่อ ฉันจะไปคุย ไปกราบลาแม่ใหญ่ก่อนเด้อ
กลัวบิดาสิเลี้ยงซา
ไปใส่
เปิ้นสาคูนอไปแล้ว มันเหลือจำเป็นแล้วสิไกลวังปากที ไปคือนกกาบิน บ่มีมือได้อวยคืน แม่จ๋า ลูกจากไปเทื่อนี้บ่มีลูกเป็นดวงใจ บ่แม่นไปนำผัวกิเลสกามนำเกี่ยว มีแม่คนเดียวผู้ที่เข้าใจในชีวิตของคำนาง พยายามบอกให้พ่อเพิ่นเข้าใจแหน่เด้อแม่เด้อ คำนางไปเก็บเอาเสื้อผ้าซะก่อน
เอาเว้าอยู่นี่เดี๋ยวนี้คำนางสิไปจากแม่อีหลีบ่ลูกหลาสิไปจากแม่ใหญ่อีหลีบ่เจตพล
แม่นครับแม่ใหญ่
ลาธรรมดาเกียนหักเสียสิตีหัวเรือ เรือเป็นดาวคนขี่บ่ได้มอง และกัน ว่าแลกเอเลสิเป มาขออียัง ลูกสาวนี้ไก่วัง เพราะคำสั่งพ่อเจ้า บ่เข้าท่าปากกาสี ละบาดหามาทวนเขียดอดีตการนำคน บักโหดเป็นคนบ้าหรือพญา เป็นคน สัว โหดบอกเคยเป็นผัวของคำนางตั้งแต่เก่า ตอนมันเอาแม่นสั่ง ควม ไปนำกันเทื่อนี้บ่แม่นหวังไปอยู่ลวงเป็นคู่ผัว เมีย ไปพอเครือเท่าวัน มันจวงพัน หนึ่ง ลูกสาวนี้ไก่บ้านพอหลานชายมาลากแก่ ลาความเป็นแม่อาลูกนั้นมันเหลือล้นเลือนประมาณ ลาฟังนิทานความคน ยังเอานอนพวกแม่ยาย ลาแม่ผู้ใด สิได้ ให้ เอาข้อ หอย ใส่งาขาม ใส่งาขามแม่ใหญ่เอ้ย โอ้ย แม่ใหญ่ ลาเจตพลสิไปจากแม่ใหญ่อีบ่ลูกละคำนางสิไป